ค่อยๆโยกค่อยๆโยก ค่อยๆโยกครับค่อยๆโยก หน้า 3 โลเขาว่า นั่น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 เอามานี่มานี่เอามานี่เอามานี่ไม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 ่เอาขึ้นมานะดึงสายขึ้นมาไม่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  เดี๋ยวอยู่เฉยนะดึงสายเข้ามาดึงสายขึ้นมาปลดได้ปลดเอามานี่เบ็ดไปผมปลดได้ปลด เอื้อมเข้ามาดิ เอื้อมเข้ามาก่อนนะเอื้อมเข้ามาก่อน เห็นไหมเขาบอกให้เก็บทีแรก ตัดเอาตัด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  ตัดก่อนตัดก่อนตัดเลย ตัดตัดตัดนี่ตัดเลยตัดเลย ดูแล้วโอเครอด เวลาปลาใหญ่เขากินครับ
ตัวยักษ์ปลายักษ์
ไป ซอยซอยซอยมานี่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 ลากมาลากมาลากมานี่ลากมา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 
ปลาล็อกดาว
ค่อยๆโยกค่อยๆโยก ค่อยๆโยกครับค่อยๆโยก หน้า หน้า มาข้างหน้าก่อน มาข้างหน้าก่อนเผื่อเป็นในโฉม เออขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว มาข้างหน้าก่อนมาข้างนอกก่อนเผื่อเป็นในโฉมค่อยๆกอไปเล่นๆไปเรื่อยๆครับ ไอเบสชุดไหนที่ผมมัดอะบ่
บอสายหน้าสลิง
ใส่หน้าสลิงไอเหยื่อกุ้งบ่ อ๋อค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับเนิบๆเนิบๆไปเรื่อยๆใจเย็น เดี๋ยวมันวิ่งสวน เออ โอ้ยน่ะเผื่อเป็นไอโฉมไง มันมาวิ่งปุ๊บปุ๊บบอไอ้นี่มาเก็บสายนี่ให้ผมนี่เก็บสายหน้าดินนี่ ครับให้ไวเลย
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนเจ้เอาขึ้นก่อนปลาเวลาปลาใหญ่เขากินเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้น
เอามันเวลามันจะมาลวนตรงเนี้ยมันจะมาเสียโอกาสตรงนี้แหละเอาขึ้นก่อน ครับเก็บได้เก็บเลย โอ้เขาบอกว่าอะไรนะเขาจะเอาตัว3 โลเขาว่า นั่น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 เอามานี่มานี่เอามานี่เอามานี่ไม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 ่เอาขึ้นมานะดึงสายขึ้นมาไม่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  เดี๋ยวอยู่เฉยนะดึงสายเข้ามาดึงสายขึ้นมาปลดได้ปลดเอามานี่เบ็ดไปผมปลดได้ปลด เอื้อมเข้ามาดิ เอื้อมเข้ามาก่อนนะเอื้อมเข้ามาก่อน เห็นไหมเขาบอกให้เก็บทีแรก ตัดเอาตัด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  ตัดก่อนตัดก่อนตัดเลย ตัดตัดตัดนี่ตัดเลยตัดเลย ดูแล้วโอเครอด เวลาปลาใหญ่เขากินครับ
ตัวยักษ์ปลายักษ์
ไป ซอยซอยซอยมานี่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 ลากมาลากมาลากมานี่ลากมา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 
ปลาล็อกดาว
ย้อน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 
โอ้โห ของจริงจ้า ใจเย็นใจเย็น
เอา ถือเอาถือเอา
เออ
ถือเอาเขาเอาตัวจริงไว้3 โล
เป็นไงล่ะ
เออ
เอา
เออ
สุดยอด
ไม่มันเขามันหมอลำได้ไว้3 โลเนี่ย
ได้
ได้ มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไม่เอาอยู่เอาด้ามตะขอไปทางนู้น เดี๋ยว โอเคครับสวยงาม แท็ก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  แท็กแท็กแท็ก
สุดยอด สุดยอดเลยลูกพี่ เอาได้ยังเอิง
เขาบอกว่าใจเย็นเอาทีหลังดังกว่าเนาะ
เงียบไปเลย ปลาเก๋าเงียบไปเลย
ไป <laughs> อย่ามาคุย
เนี่ยไอ้ไซโล2 โลไม่ต้องมาคุยแล้ว ยิ้มมาหน่อย
เดี๋ยวปวดนะ <laughs> จำให้ดีนะ โอเค จับได้แล้วได้แล้วฮะ
เปิดอัดเลย
เปิดอัดเลยเหรอเอามา
เปิดนิดหน่อย
ไม่เป็นไร ลงได้นะ โอเค เอาเบ็ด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 เคียวเบ็ดเคียว พันไม่กลัว พันไม่กลัว นี่ครับเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวปลาใหญ่กินแล้วเราต้องรีบเก็บเลย โอเค อ้อมหัวเรือไปอย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไปอ้อมเอา อ้อมเอาอ้อมเอาคาดหัวเสาไปอ้อมหัวเสาไปไม่ใช่เอาคันอ้อมหัวเสาไปครับ มาเบี่ยงฝั่งนี้
ไม่ปลามันลากไป
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนดิเปิดหน้าลอกหวานทำไมเล่า ติดนั่งติดจับไว้โอ้ยลงหลายๆคันดูดิเละเละ เอามาถือไว้เดี๋ยวผมเดินหน้าตาม เร็วเร็วเร็วมาถือไว้เดี๋ยวผมเดินหน้าตาม ถือไว้นะ หลังไว้หลังไว้เดี๋ยวพอเดี๋ยว หลังไว้หลังไว้เดี๋ยวผมเดินหน้าตามนะเส้นไหนเก็บได้เก็บเลย วิ่งไปนู่นแล้วนู่นน่ะ อ้าวไปไหน นู่นน่ะป่าขึ้นมาแล้วน่ะนู่นน่ะของเจ๊เขาขึ้นไปนู่นน่ะ อันไหนอันไหนเก็บได้เก็บเลยไปก่อนเอาของเจ๊เขาก่อน ระวังเด้อระวังกอดเสาไว้จับเสาไว้ กอไปครับกอไปกอไปวิ่งเรือตาม แล้วลองเจ๊เมื่อกี้น่ะไปไหนนะ
ขาด
หมดแล้วหมดสปูน
ใช่
โอ้ย วิ่งไม่ทันนั่นน่ะของเจ๊ก็โดนนั่นน่ะ ไม่เวลามันถ้ามันกินอีกอันนึงอะครับเราต้องเก็บ มันไม่ทันไง เดี๋ยววิ่งเหมือนได้สร้อยนกเขาตะกี้นี่ เดี๋ยวตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่ตามอยู่ มาแล้วนี่ วิ่งแล้วตามมาถึงนี่แล้วเนี่ย มันพันกันเมื่อกี้หมดไปแล้วอันหนึ่ง
อยู่เปล่า วิ่งเปล่า
มาแล้วนั่นนั่นมันให้ตัวแล้วนั่นน่ะ มาแล้วน่ะ ให้ตัวแล้ว
ขึ้นหนึ่งงัดเลยรีบงัดขึ้นเลย
เราไม่รู้ไงมันเป็นปลาอะไรไง ครับ อันนี้สายที่ผมมัดให้ไม่ใช่ เออค่อยๆงัด
ออกมาทางนี้มา
เธอมาเธอมา ตามมานี่ปลามานี่แล้วเจ๊ต้องลงมา
มาทางนี้
ครับมาทางนี้ก็ตามมา
เอาไปออก
เอาไปเอาไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปออกเอาไปออก สีเข้าท้องเรือเอาออก
เฮ้ย
เอ๊ะมาทางนี้
ไม่มันไปไม่ได้เราต้องตามปลาครับ
ปล่อยมือไม่ได้
มันมาแล้วมันออกมาแล้วเนี่ย ออกมาแล้วน่ะ โอ้ตัวแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
โอ้
มันเองใครมาไม่รู้
โอ้ยนึกว่าแต่ตัวใหญ่ ไม่เราต้องตามปลาครับ ปลาวิ่งมางี้ไม่ใช่ไปอยู่ตรงหัวเรืออย่างเดียว เราต้องวิ่งตามปลามาด้วย
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยหนอ โอ้ยนึกว่าตัว10 โล ไหนดูปลาดู <laughs> มึงไอตัวนี้เนี่ยเละเทะหมดไอ้นี่หมดตะปูน ไม่รู้ของใครตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ยชักเชื่อไม่ได้แล้วสิ เนื้อของแกเขาหมดตะปูนเลย เนี่ย โอ้ย ผมไม่ตัดออกนะ ผมเอาลงเลยนะ แบบนี้เลยนะ เอาเรียวๆเลยนะ ตอนลมเมื่อกี้แหละฮ่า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 เออ คันน้อยๆนี่เอาดีเว้ย
ตกไป
เออ
ท่านตกกุ้งผมนี่
เออกี้กี้กี้นี่
กุ้งบางตรง
เออ อันนี้อะไรนี่2,500 บอ2,500ลอก เหรอเบอร์2,500 2,500มั้ง 2,500ฮะ2,000โอ้วิ่งดีเว้ย โอ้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 
ผมมักบานิ่งบานิ่ง
ครับครับครับเอ้ยอย่าไปโฆษณาเขาไม่ให้ค่าโฆษณาอย่าไปโฆษณาทำไม เออ เราไม่ต้องไปโฆษณาเขาหรอก เออ โอ้ยปลาเก๋าเอ้ยเอาสวิงมาสวิงจับปากจับปากจับปากไปบ่ได้
เก๋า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 
เออ ใส่เป็นกิโล เออใส่เป็นกิโล โอ้ย
เก๋าจริงๆ โอ้มันต้อง
โอ้ยเก๋าบวกเก๋าคันน้อยๆโอ้ยเนาะ จี้ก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 ี้
งาม
อ้าวนึกว่าจะปล่อย
โอ้ยไปเลยแหละไปกับสั่ง
โอเคสวยงามครับโอ้โห
แบบได้สวย
สวยสวยสวย นี่ก็ปลาเก๋าครับ นี่ก็ปลาเก๋า ปลาเก๋าเลี้ยงเป็นไหมเดี๋ยวเราปล่อยให้มันตาย ในห้องปลาเป็น ปลาเก๋าครับ ได้กี่ตัวว่าปลาเก๋า ว่าไงครับ ไหวไม่ไหว <laughs> ยังไม่หายเมาอีกเหรอ โอ้ยเป็นไงตอนกินกับตอนนี้มันเหมือนกันไหม บอกแล้วอย่าไปกินมันเยอะเหล้ายาน่ะนะ แหมหัวหน้าใหญ่ปิดแมตช์สวยน่าเดี๋ยวมาจับไอ้ปลาในถังด้วยนะครับ เดี๋ยวมาจับปลาในถังนอกด้วยนะ
วันที่สองวันที่สอง
เดี๋ยวมาจับปลาในถังนอกด้วย
โอ้ดังเลย
ดูปลาเก๋าแล้วครับ โหแต่ละตัวคนละตัวนะกับเมื่อกี้นะสวยสวยสวย
สวย สวยครับสวยงามสวยงาม
คนละตัวมาหาปลาเก๋ากันครับโอ้โห
สวยงามสวยงาม ต้องพัฒนาหน่อยใช้
โอ้ยข้างล่างนู่น เก๋านี่ปลาเก๋า เก๋า คัดไซส์เอาเลย นี่ปลาเก๋าเราได้เยอะนี่เนาะ
เอาเยอะเอาเยอะเอาจริง
เก๋าได้เยอะ นู่นนู่นนู่นปลาเก๋าดูปลาเก๋านู่น
เอาจริงเก๋าจริง้
โอ นู่นนู่นหางแดงๆนู่นปลาเก๋านู่น เห็นนะ น่ะหลายตัวนี่ว่าที่ได้กันที่แรกแรกๆหน่อย โอเคครับ
โอ้นี
ไปเดี๋ยว่ไปดูสรุปผลงานเราโอ้โหนี่ก็เก๋า โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ยังไม่หมดเลย
สวยสวยงาม สวยงามสวยงาม
โอ้เก๋าเก๋าเก๋า
เอาที่ตักอยู่ไหนที่ตัก
เอานี่ไงที่ตักเราอยู่นี่ไง
โอ้ยผมก็หาอยู่ผมตกตายแล้ว
<laughs> โอ้ยน่าจะล้วงให้หมดก่อนเนาะโอ้เปียกเปียกเปียก มาดูผลงานปลาเราครับ มีสรุปผลงานเรา ครับปลารวมๆปลาเก๋าโอ้ย ปลาใหญ่เราปลาที่เรา มีครับชมหน้าทีมงาน โอเคเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เอาเลยเขย่า
ไปแล้ว
ไม่ได้ซีเรียสหรอก
ป้า
เอาไปเลย
โอ้ย โอ้ปลายังกับคัดไซส์เอาเลย
นี่ไงเนี่ย เอาไปเลยคุณอ่ะนี่ไงตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ ยกินเบื่อแล้วให้ไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
บ่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวผมเอาไปทอดให้แมวนะ
ปลาแมวเหรอเนี่ย
ปลาแมว
ปลาที่ปลาล้ำตายอ่ะนะ
<laughs>
ปลาที่ล้ำน่ะนะ
ปลาแมว ล้ำจะตายแล้วนะล้ำแต่ล้ำว่าน่ะนะ
ล้ำ เอาแล้วไปบ้าน
เอาไปย่างน่ะ
ต้มกะล้ำนะ
เดี๋ยวถ้าไม่เมาใหญ่กว่านี้อีก
จะได้ถาดไหนเรื่องเอา
ขนาดคนเมาอะเนี่ย
ยกไม่เอา
เอา
ไม่ได้ฝีมือ ไม่เอา
โอเคครับ
มอกับที่ห้อง